โอ้โห เอาดีเอาดีเอาดี
เฮ้ย ผมโดน ไงละไอ้เขียวจะหลับไงละ
ให้ผมอ่ะ
อ่ะโยนมาเลยโยนมาเลย ไม่ drop ตังค์ครับเพื่อน ไม่นี่ไม่นี่ไม่นี่ ให้เพื่อนเราเบ้าสองขีด
มันมาแล้วเนี่ย 2 ขีดแล้ว อยู่ใต้เหลือง
แต่ว่าไม่เห็นนะ โอเคเฮ้ยเบายังมาเบามาอีกเบามา
ตายซะ 4 ทุ่มตามไป
เบาตาย นี่เข้ามาหนึ่งตี้ให้คุณระวัง move เลย move เลย หนึ่งตี้จะเข้าหลังเรา ดาวหนึ่ง ดาวสอง ไปลง มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว โอเคสวย
เอาว่าจะไปซื้อ UAV มันซื้อกองไว้เสร็จกูเลยขโมย
มันจะเปิด advance แล้วดิ ให้เหลืองขึ้นนะเขียวขึ้นแล้วปะ
ขึ้นเหลือขึ้นแล้วขึ้น
ผมขึ้นนะนั้นยิงนะ อุ้ยดาว เอา
มีตัวมีตัว
ไอตัวเนี้ย
มันเล็งเราอยู่เลย
มีโดนหนึ่ง เหลืองเข้าไปบวกแล้ว
มาใกล้ๆหนึ่ง
ขวาชมพูขวาชมพูหลังคาเหรอ
ก็อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
เข้าไปแล้ว
ซ้ายซ้าย
แตกแตกก็แตก แตก ตายตายตาย ต้องขึ้นเฮ้ยรถมารถมารถมา
รถมา น่าจะมาซื้อของ เอาไว้คุณเอ็ม
ย้ายตึกย้ายตึกย้ายตึก
ออกไปจากเดิม
ใช่ใช่ใช่ถ้าอยู่ใกล้มันเราสู้ไม่ได้มันเยอะ ไหนวะ support เพื่อนได้ปะวะ อยู่ไหนวะ
เอา UAV ไปกันเอา
โอ้ย shop นู่นไง ต่อแตก ที่ shop หนึ่งที่ shop หนึ่ง เดี๋ยวยิง shop นี่นี่ ดาว
snipe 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 ระวัง snipe snipe หน้าตึก
หัวเข้าเยอะว่ะเข้าเยอะว่ะตรงเนี้ย หัวโดดหัวโดดคุณหัวโดดลงแล้ว นู่นนู่นนู่น
เป็ดคิงเป็ดคิง
เฮ้ยโอ้ กดหน่อยกดหน่อยโอเคสวย
ตายตายตาย
เฮ้ยผมโดนผมโดนผมโดนลงแล้วผมลงแล้ว ลงมาอยู่ในตึกแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปช่วยเพื่อนกดต่อ ไปซื้อกันแล้วนี่โอเค อยู่ไหนวะจากไหนวะอ๋อเห็นละ ท้ายรถท้ายรถไปขวาหนึ่งขวาหนึ่งว่ะขวาหนึ่งว่ะ ไปหล่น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  อุ้ยสไนยิง
snipe snipe โอ้โหโผล่หัวไปแม่งแรงเลงรอเลย
ไอ้เขียวไม่เข้าชาร์จว่ะ
ไอ้เขียวไอ้เหลืองอยู่ไกลก็ไม่เอา
ผมเปิดกล่องกระสุนนะ ไม่เห็นตำแหน่งว่ะตรงไหนวะ ขวา
มีคนวิ่งขึ้นมาครับเนี่ย ฝั่งนู้นอ่ะ
ปีนเฮ้ย เห็นละ ขวาขวาขวา ขวาเราขวาเรา นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ เหมือนเราไปแล้ว คุณมีระเบิดจานไหมเหรอ
มี
หย่อนปะหย่อนปะ
ผม วงวงวง วงวงวง
เฮ้ย snipe snipe ร้านค้า snipe ร้านค้า
วงวงวง
โอเค อุ้ย
ออกซ้ายออกซ้ายคุณเอ็ม
ผมไปเพื่อนกัน ไปครับไปครับ
มันจะไปดักเราฮะ
ใช่ใช่ ขึ้นเนินซ้ายปะ ขึ้นเนินซ้ายปะ
น่าจะ มันบอกมีหรือบอกให้มาไอ้ให้ไปนู่น
ใช่มีผมเห็นอยู่ ผมเห็นอยู่มันบอกว่ามี ใกล้แล้วเราใกล้รอดแล้วไปก่อน เช็คก่อนเช็คก่อน buyback เพื่อนซื้อกลับเว้ยมันมีตัวซื้อกลับอยู่ ก่อแตก ผมอ้อมซ้ายผมอ้อมซ้าย
ตามมาอยู่ ซ้ายก็มีคนยิง
นั่นไง ไม่เช็คก่อนวะ ไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เยอะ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 บ้านนี้ก็มี
งั้น move เลย move เลยเข้าวงไปซื้อในวงหมู่บ้านหน้าปั๊มน้ำมัน หน้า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  ที่รถมี รถหน้า shop มี
ผมว่าแม่งมีคนดักแน่เลยวะ
เช็คก่อนเช็คก่อนขวาขวา
ขวามี
คุณจะซื้อใช่ป่ะคุณจะซื้อใช่ป่ะ ตรงไหนวะ
อยู่ใต้รถเข็น
ไอ้อยู่นี่นี่นี่ ดาวดาวดาว ผมเข้าช้านะตายตายตายซื้อเลยซื้อเลย
อีกตัว
เหมาเลยเหมาเลย ผมมี50,000อะ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ขาดอะไรวะเซลล์หน้ากาก
ผมเอากล่องกระสุนเอ้ยกล่องเกราะโอ้ไม่แล้วก็
UAV
UAV หมดแล้วตังค์หมดแล้ว
I have loadout for you ขวาสอง เราต้องอยู่ตรงนี้แหละแล้วรอปะทะ ไว้หนึ่งตี้หนึ่งตี้ทางขวาต้องรีบตัดมันก่อนเดี๋ยวนะ ต้อง loadout เหรอ
เฮ้ยอีอะตอนไหน มันมีตอนไหนยิงระวังด้วย
ออกซ้ายเลย
ผมเปิดกล่องเกราะไปแล้วนะ
วงอีกไกลด้วยต้องรีบเข้าเลย
มีคนบอกว่า
ตรงนู้นมีตรงนู้นมี
มี เอาไม่ใช่ มีป่ะ มีเห็นกระโดดอยู่นะ
ใช่ มันรู้แล้วว่าเราจะมาอย่างนี้ ต้องแตะวงให้ได้ก่อนแตะวงให้ได้ก่อน ซ้ายล่างอ่ะซ้ายล่างอ่ะ ระวังหัวจากบ้านใหญ่นะ เหลือบ้านกลางเหลือบ้านกลาง
เอาละ
เข้าหลังบ้านไปช่วยมันชาร์จเลย เรียบร้อยกี่ตัววะ อุ้ย ขวาเข้าเหรอ
เหลืออีกตัวน่ะ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย อ๋อคุณยิงแต่ว่า damage ผมแรงกว่ามันเลย
ไม่ใช่
kill cam ผม
ผม ดึงไอ้เขียวอยู่ไม่ได้ยิง
อ๋อ
แล้วพอผมลุกขึ้นมาปุ๊บมันเนี่ยมันซัดตายแล้ว ผมก็เลยซ้ำศพ จับนะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีระเบิดควันผมก็ตายคาไอ้เขียวละ เอ้ยกลับขึ้นฮอกลับบ้านสองรอบนะเตเต้มาเช้าเตเต้เนี่ย
Shadow M Zero.